ตอนนี้ฝูงค้างคาวกำลังออกหากินครับเป็นสาย
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่กันที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ หลังจากที่ขับรถมาจากจังหวัดตากนะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นภูเขาหินปูนเป็นแนว ซ้อนกันนะ ซึ่งไฮไลท์ของ บ้านมุง หรือว่าเนินมะปรางตัวเนี้ยนะครับเขาก็จะมาดูบรรยากาศของเขาหินปูน แล้วก็ ช่วงเย็นๆนะฮะมันก็จะมีพวก ค้างคาวที่เขาออกจากถ้ำเพื่อไปหากินแล้วก็จะกลับเข้ามาในช่วง ตอนเช้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่พักนะครับ ที่พักมันก็จะมีหลายแบบทั้งที่เป็นบ้านพักเป็นรีสอร์ทนะครับแต่วันนี้พวกเรามา เต็นท์หลังคากันนะครับก็จะไปหาที่กางเต็นท์หลังคากัน ที่ดูๆไว้ก็ จะเป็นบ้านมุงแคมป์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ อ๋อเจอแล้วต้นเสียงนี่ฮะเสียงรถอีแต๊กแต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 ก เขาสูบน้ำเข้าไร่ข้าวโพดกัน ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังซึ่งถ้าเป็นรถที่จะขนของมาเนี่ย ขนแคมป์มาเนี่ยแล้วก็ขนมาทางด้านนี้ถ้าเป็นเต็นท์หลังคาแล้วก็ขับเข้าทางด้านหลังนี่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เขาเขียนกับด้าน อ่านไม่ออก
ใช่เรามาอยู่ข้างหลัง <laughs> บ้านมุงแคมป์ วังค้างคาว
เนี่ยแบทแมน
ไอ้
แบทแมน
ราชาวานร
ไหนเอาเนี่ยอ๋อข้างบนด้วยนะ ตอนนี้ ลิงกังกำลังจะไปหาราชาวานอน
เกี่ยวอะไรกับร้านอ่ะ ชิงช้า ชิงช้าสวรรค์
นะ
นู่นนะ
เอ้ย มีชิงช้าด้วย ใครอยากไปนอนข้างบนนู้นป่ะ ห้องน้ำเลี้ยวซ้ายจุดกางเต็นท์เดินไปตรงไป เดินสะพานชมทุ่ง ไปไหนกัดซ้ายมือทางไหน
อะไร
ซ้ายทางไหน
ซ้ายทางนี้
เอ้ย
อะไรมันซ้ายปกติ
ทางนี้ดิ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าลานจอดรถ แต่เขาห้ามเอารถเข้านี่ห้ามรถเข้านะถ้าจะเข้าจะไปอ้อมไปทางนู้น
ลุง ลุงชูมีอะไรอยู่
อะไร
บอกแล้วผมอะเขาบอกว่าห้ามเด็ดมะม่วงแต่ว่ามันไม่มีมะม่วงสักเม็ดอะ
นะ ถ้าเป็นรถเต็นท์หลังคานะครับเข้าทางนู้นนะครับเข้าข้างหลังหรือว่า คนที่จะขนของเข้ามาในลานฮะ เข้าด้านหลังมันจะมีถนนอยู่ตรงป่าข้าวโพดนะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในยามเย็นนะฮะ พาเด็กๆเดิน
ทานดาวก็ดี
ชมบรรยากาศ ถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศได้เยอะกว่านี้นะครับเก็บภาพถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเนาะ
ตามควายขี่
แต่ส่วนมากผมจะดื่มด่ำกับน้ำอมฤตซะเยอะกว่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ทางลานกางเต็นท์เขาก็จะมีพวกอาหารปิ้งย่างนะครับ ขายพวกอาหารทะเลนะเป็นกับแกล้มกับข้าวได้นะหรือว่าถ้าใครจะโทรสั่งจากเซเว่นก็
บ๊ายบาย
ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี
ตามหนูด้วยนะ
บริการส่งอยู่นะ
ตอนนี้ฝูงค้างคาวกำลังออกหากินครับเป็นสาย
อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเวลาที่เรามาเที่ยวเนินมะปราง นอกจากเราจะมาชมความงามของบรรยากาศภูเขาหินปูนนะฮะ แล้วก็ช่วงเย็นๆแบบนี้มันก็จะมีฝูงค้างคาวที่บินออกมาจากถ้ำเป็นสายแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่ น่าชมน่ามองนะครับ
เห็นไหม เหมือนกระทะอีกนะ มีแต่ลืมเอามา พึ่งแดดไว้ก่อนเมื่อคืนโอ้น้ำค้างเยอะมากเลยอะ จะได้กินไม่ได้กินอยู่ที่ภูนี่แหละ โอ้ไฟแรงไปป่ะ
มีไฟไหน
ไข่เจียวเป็นไข่คั่ว เอาสุกหรือยัง โอ้ยัง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ เมื่อคืนก็นอนฟังเสียงรถอีแตนทั้งคืนนะฮะ พอดีเขามีการสูบน้ำเข้าไร่ข้าวโพดกันนะวิวดีสวยนะฮะก็สวยดีแต่ว่า อาจจะมีเสียง รบกวนนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับหลับแล้วก็ไม่ได้ยิน นี่บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ แล้วก็ถ้าสายๆสักหน่อยเนี่ย พอแดดเริ่มออกนะครับมันก็จะ สาดมากระทบกับ หน้าผาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ก็เกิดเป็นมุมภาพที่สวยงามนะครับ แต่ถ้าสายๆเนี่ยมันจะอยู่ลำบากเพราะว่า มันไม่มีร่มนะแดดจะร้อนมาก ถ้าไม่มีไฟชีตบังแดดเนี่ยก็จะอยู่ยากสักหน่อยนะครับถ้าใครที่จะ ปักหลักอยู่คืน2คืนเนี่ยก็ต้องเตรียมไฟชีตกันแดดมาให้ดีๆสำหรับค่าบริการกางเต็นท์นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมจะเป็นรถเต็นท์หลังคามาคนเดียวเขาก็เก็บ120 บาท แต่ที่แพงเนี่ยก็มันจะเป็นค่ามัดจำขยะนะครับ ค่ามัดจำขยะนี่ก็หลักพันเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาที่เราเก็บเต็นท์แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรที่ เป็นขยะทิ้งเอาไว้นะครับมีความเรียบร้อยดีเขาก็จะคืนค่ามัดจำให้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันจะน้อยไปหน่อยก็คือห้องน้ำนะครับถึงแม้ว่าจะมีอยู่2ฝั่งแต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่มากางเต็นท์แล้วเนี่ย คนมันจะเยอะนะครับห้องน้ำมันก็ไม่พอแต่ถ้าเป็นช่วงปกติถ้าคนน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหานะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมๆของบ้านมุงแค้มป์อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ แวะเวียนมา สัมผัสบรรยากาศตรงนี้ได้นะครับ